ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท PTT Global Chemical สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับวันศุกร์ 18 ตุลาคมครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาบวก 7.73 จุดนะครับดัชนีก็ทดสอบแนวต้านสำคัญก็คือ 1,475 จุดกันอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้พยายามจะผ่านแนวนี้แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะ ผ่านไปได้นะครับก็คงจะต้องมาลุ้นกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับก็เพราะว่าเปิดตลาดมาช่วงเช้าวันนี้ดัชนีปรับบวกขึ้นไปสูงสุดก็ 8.27 จุดนะฮะต่ำสุดก็ 2.56 จุดก็แสดงว่าเปิดมาประมาณ 35 นาทีนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่วันนี้ดัชนีหุ้นไทยก็อาจจะทะยานขึ้นไปได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องติดตามดูโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆตลาดนะช่วงบ่ายๆนะครับเมื่อวานนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าดัชนีหุ้นไทยก็พยายามที่จะผ่าน แนวต้านสำคัญที่เป็นแนวต้านแรกนะครับก็คือ 1,475 จุดนะฮะแล้วก็สามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้เพราะว่าเมื่อวานนี้ดัชนีขึ้นไปสูงสุดนี่ไปทดสอบที่ 1,480 จุดเลยนะครับบวกขึ้นไปถึง 16.27 จุด นะท่ามกลางมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างจะกลับมาคึกคักมากนะครับเมื่อวานนี้ปิดตลาดนี่มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นถึง 50,595.22 ล้านบาทเลยนะครับแต่ว่าดัชนีก็ในช่วงท้ายๆตลาดก็มีแรงเทขาย ทำให้หลุดจาก 1,475 จุดมาปิดที่ 1,469.09 จุดนะปรับตัวบวกไปเพียง 4.71% หรือ 0.32% นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าใจว่า บัญชีหลักทรัพย์ก็คงจะมีการเทขายทำกำไรกันออกมาด้วยนะครับสรุปการซื้อขายเมื่อวานนี้ก็ทั้งสถาบันทั้งต่างชาติแล้วก็ นักลงทุนทั่วไปในประเทศนี่ซื้อสุทธิกันหมดเลยนะครับโดยสูงสุดนั้นเนี่ยก็เป็นนักลงทุนประเภทสถาบันนะครับซื้อสุทธิไป 737.46 ล้านบาท นะในขณะที่นักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ก็ยังซื้อสุทธินะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะน้อยลงนะครับก็ 196.97 ล้านบาทแล้วก็นักลงทุนทั่วไปในประเทศ หรือว่ารายย่อยของเรานี่ก็เมื่อวานนี้ซื้อสุทธิไป 566.36 ล้านบาท นะมีบัญชีหลักทรัพย์หรือ prop trade ครับที่ขายสุทธิเพียงรายเดียวนะครับ 500.78 ล้านบาทเมื่อวานนี้นะครับ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับอันดับ 1 ก็เป็นธนาคารทหารไทยนะครับเพราะความสับสนเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าซื้อกิจการ ดูจะยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็มีทั้งยืนยันมีทั้งปฏิเสธกันก็เลยทำให้เมื่อวานนี้นักลงทุนก็เทขายกันออกมานะลงไปแรงนะครับ24 สตางค์นะครับ ส่วน B-Land มาอันดับ 2 ครับเมื่อวานนี้ก็ปรับลดลงไป 4 สตางค์ True อันดับ 3 บวก 10 สตางค์นะครับ Advance บวก 10 บาทนะครับแล้วก็ IVL นะบวกบาท 35 สตางค์ นะส่วนตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เมื่อวานนี้ยุโรปก็ต้องถือว่าเปิดมาก็ อยู่ในแดนลบนะครับแต่ว่าก็อย่างดัชนี Financial Times 100ช่วงท้ายๆตลาดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาจนกระทั่งสามารถปิดบวกได้นะครับ 4.57 จุดหรือ 0.07% ในขณะที่เยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับดัชนี DAX ปรับลดลงไปเมื่อคืนนี้ 34.02 จุด 0.38% CAC 40 ก็ปรับลดลงไป 4.08 จุดหรือว่า ลบไป 0.10% ปัจจัยสำคัญนั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีข่าวดีจากสหรัฐนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าเงินยูโรแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าดอลลาร์นี้อ่อนยวบลงไปเลยนะครับซึ่งก็มีผล ต่อการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงของบรรดาตลาดหุ้นในยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับเช่นเดียวกับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเปิดมาก็ต้องถือว่ามีแรงเทขายจนกระทั่งดัชนีดาวโจนส์นี่ลบไปนี่เป็นหลักร้อยจุดเลยนะครับแล้วก็ทิศทางของการลงทุนเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามุ่งไปหาตลาดตราสารหนี้ครับหรือว่าพันธบัตร นะถือว่านักลงทุนนี่ย้ายเงินส่วนใหญ่จากบรรดาสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหลายเนี่ยไปลงที่ตราสารหนี้หรือตลาดพันธบัตรนะครับทำให้เบนช์มาร์กพันธบัตรอายุ 10 ปีนะครับซึ่งเป็นตัวที่ใช้ชี้ดัชนี ของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับผลตอบแทนนี่เรียกว่าล่วงลงมาจากระดับประมาณ 2.6 มาอยู่ที่ 2.5 กว่าๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผลอีกประการหนึ่งของการเงินที่ไหลเข้าไปในตลาดพันธบัตรนะครับก็ทำให้ดอลลาร์นะครับกลับมาอ่อนค่า นะแล้วก็การที่ดอลลาร์อ่อนค่านั่นเองนะครับก็มีผลกลับมาที่สินทรัพย์เสี่ยงด้วยนะครับตลาดหุ้นจึงมีแรงซื้อกลับเข้ามาจากการอ่อนค่าลงของเงินสกุลดอลลาร์เมื่อคืนนี้เมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักๆทั้ง 6 สกุลของโลกนะครับ ทำให้ดาวโจนส์นั้นแทนที่จะปรับตัวลดลงไปแรงนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาในช่วงท้ายๆก่อนปิดตลาดทำให้ปรับลดลงไปเพียง 2.18 จุดหรือว่า 0.01% นะครับแล้วก็ NASDAQ กับ S&P 500 สามารถกลับขึ้นมาบวกได้สำเร็จนะครับโดย NASDAQ บวกไป 23.71 จุดหรือว่า 0.62% S&P 500 ก็บวกไป 11.61 จุดหรือว่า 0.67% S&P 500 นั้นปิดที่ 1,733.15 จุดถือว่าเป็น ระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ของดัชนี S&P 500 ด้วยนะครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้จริงๆแล้วมีข่าวดีในเรื่องของเศรษฐกิจไตรมาส 3 ของจีนซึ่งประกาศออกมาปรากฏว่าเป็นไปตามที่คาดหวังกันนะครับคือเติบโตได้ 7.8 จากไตรมาส 2 ซึ่งโต 7.5 นะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ อย่างนี้ฮั่งเส็งนี่ก็ถือว่ารับข่าวนี้ไปบวกไปล่าสุดนี้ 140.95 จุดหรือ 0.61% นะครับแล้วก็มีหลายตลาดที่บวกอยู่นะครับแต่ว่าค่าเงินโดยเฉพาะเงินเยนที่กลับมาแข็งค่าเพราะการอ่อนค่าของดอลลาร์นะครับ เยนนั้นหลุดไปถึง 97 แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ 98 ต้นๆนะครับก็ส่งผลทำให้มีแรงเทขายหุ้นในส่วนของนิเคอิก็ดีนะครับของจีนนี่ก็มีแรงเทขายด้วยนะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์บวกอยู่เล็กน้อยนะครับจาการ์ตาลบเล็กน้อยแล้วก็ทางฟิลิปปินส์ก็ล่าสุดนี้ก็บวกอยู่ 31.31 จุดหรือ 0.48% นะครับมาดูเรื่องค่าเงินครับโอ้โหบาทเปิดมาเช้าวันนี้แข็งโป๊กเลยนะครับเปิดมาที่ 31.00 ถึง 31.01 แล้วก็คาดวันนี้น่าจะหลุด 31 บาทนะครับเพราะให้กรอบไปว่าอาจจะได้เห็นประมาณ 30.979 95 ถึง 97 บาทต่อดอลลาร์นะครับเป็นผลพวงมาจากดอลลาร์ที่กลับมาอ่อนค่าลงเมื่อคืนนี้นะครับส่วนราคาน้ำมันครับจริงๆแล้วควรจะขยับบวกขึ้นไปแต่ว่าปรากฏว่าเมื่อคืนมีรายงานสต็อกน้ำมันปรากฏว่าของสหรัฐนั้น ถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการเลยนะครับซึ่งก็สะท้อนว่าอุปสงค์ต่อน้ำมันนั้นคงจะลดลงอย่างมากทีเดียวนะครับก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ปรับลดลงไปค่อนข้างแรงนะครับWTI ลงไป1เหรียญ62 เซนต์ครับเบรนท์ลงไป1เหรียญ48 เซนต์ในขณะที่ดูไบเมื่อวานนี้ยังบวกอยู่55 เซนต์แต่วันนี้คงจะลงตามนะครับเอาละครับมาปิดท้ายกันความคืบหน้าในการเยียวยาประชาชนที่อ่าวพร้าวระยองนะครับล่าสุดก็มีรายงานเข้ามานะครับว่า PTT Global Chemical ก็ได้ไปมอบเงินเยียวยาให้กับผู้ที่รับผลกระทบนะครับจากเหตุน้ำมันรั่วนะครับซึ่งก็เป็นครั้งที่ 26 ณ เทศบาลเพครับเอาละครับเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูเรื่องของทองคำครับ
โซฮอล์เต็มถัง
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะช่วยคุณ
เครื่องไม่พัง ตังเหลือ
คุณจะช่วยชาติ
สร้างรายได้ให้เกษตรกร
คุณจะช่วยโลก เห็นหรือยังแค่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณช่วยได้ตั้งเยอะ ช่วยคุณช่วยชาติช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดีเร่งดีไม่มีสะดุด
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิมวันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
โซฮอเต็มถัง
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะช่วยคุณ
เครื่องไม่พังตังเหลือ
คุณจะช่วยชาติ
สร้างรายได้ให้เกษตรกร
คุณจะช่วยโลก เห็นหรือยังแค่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณช่วยได้ตั้งเยอะ ช่วยคุณช่วยชาติช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดีเร่งดีไม่มีสะดุด
ปัจจัยจากดอลลาร์ที่อ่อนค่านะครับทำให้ราคาทองคำตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนี้บวกขึ้นแรงนะครับ40 เหรียญ70 เซนต์นะครับปิดที่ 1,323 เหรียญเช้าวันนี้แม้จะย่อลงบ้างที่ตลาดฝั่งเอเชียนะครับแต่ว่าก็ส่งผลให้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกเช้าวันนี้บวกไป150 บาทนะครับผลสำคัญมาจากบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยครับทำให้ราคาทองคำไม่เพิ่มขึ้นมากตามราคาในต่างประเทศครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ